ไดโนเสาร์หนึ่งตัว หนูเลือกตัวนี้และมิว
พี่จ๋าจะเลือกตัวสีส้มนะคะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ตะวันได้เริ่มก่อน ทอยลูกเต๋า
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดติดตามช่องน้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะเอาลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
<laughs> น้องตะวันจะไปทำไม
ซื้อไข่ไดโนซุปเปอร์จัมโบ้
ไปเร็ว ไปเลย ฮะ
เอาไหม
เอา ไป ไหนดูซิไหนดูซิได้อะไรมา ว้าว
วิเสียงแรก
ฮะ
เสียงอะไรนี้
เดี๋ยวรอจ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยมีเสียงด้วย มีไดโนเสาร์อยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ ว้าว ตื่นเต้น
รถคาวาโลร้อน
ว้าว มันทำอะไรได้บ้าง ว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห หมุนได้ด้วย โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย เรามาเปิดกัน ข้างในจะมีอะไร เปิดตรงไหน เปิดตรงไหน
นี่ใช่ไหม นี่ นี่ ก็เปิดเลย
ว้าว ไหนดูไหนดู
แกะกัน
ว้าว แกะกันเลย ปึ๊บ อ่า
เอ้า
เปิดดูสิ ข้างในจะมีอะไร ว้าว โอ้โห เยอะแยะ ไหนดูได้อะไรบ้าง
ดู
มาดูกัน
แกะ แกะนี้ อย่าให้มันขาด
ว้าว ชิโรท็อป
แรป แรปเตอร์สองตัวเป็นเพื่อนกันอีกัดคิ้วกี่กึ
ในซองก็จะมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลยนะ ถ้าเปิดอีกอันนึง อันนึงจะมีอะไรคะลูก
เออเออแกะตรงนี้
ว้าว
โอเค อันนี้จะเป็นพ่อพ่อพ่อหมดเลย นี่พ่อหมดพ่อพ่อพ่อหมดเลยตัวผู้ชายผู้ชาย พ่อพ่อพ่อ
นี่จะเป็นอะไรต้นไม้
อย่าให้มันขาดนะคะเพื่อนเพื่อน
มีรังด้วยแล้วก็มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยเพื่อนๆตุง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 ไข่เลย
ว้าว เดี๋ยวเรามาจัดเป็นระเบียบกัน อย่างแผ่น อย่าง เอ้ย
ว้าวอันนี้เป็นแผ่นเกมนะ ตะวันจะมาเล่นเกมกับพี่มิวกัน
ใหญ่จังเลยทีเล็กทีเล็ก
ทีเล็กอยู่ตรงไหน ว้าว
อยู่ตั้งสามใบ
พยายามอย่าเลื่อนนะคะ
ฉันอยู่ทั้งสามปีฉันโตมา ฉันจะ เออฉันไปหาเพื่อนดีกว่าเออนี่เพื่อน แต่ละคนต้องเลือกไดโนเสาร์หนึ่งตัว หนูเลือกตัวนี้แล้วมิว
อ่ะ
พี่จ๋าจะเลือกตัวสีส้มนะคะ อ่าวางที่จุดเริ่มต้นไว้เลย
แต่พี่มิว
มาเรามาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้ทอยก่อน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ตะวันได้เริ่มก่อนทอยลูกเต๋านะคะ
หกสิบสอง
เอาเดินสิบสองช่องหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ แล้ว หก แล้วก็เจ็ด แปด
เก้า
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้
สิบเอ็ด สิบสอง คราวนี้ตาพี่มิว
อ่า
ตาพี่ ดูนะพี่ได้ตัวอะไรเท่าไหร่
ปึ้ง
พี่ได้แปด
สา มแปด
สามบวกห้าเป็นแปด
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แป
เ
ด
แปด
ออ่ะต่อไป ปึ้ง
หก
หก บวก
บวกสี่
สี่เท่ากับสิบ
สิบ
สิบ
อ่าเดินไปสิบช่อง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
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 หก
เจ
เจ็็ด
ด แปด เก้า
เก้า
สิบ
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 ถือเลขสี่ยี่สิบสองน
สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ะ
ยี่สิบสองเขียนสองกับสอง
ค่ะยี่สิบสองมีสองกับสอง ของพี่มิวได้
กันเป็นเจ็ด
หนึ่งกับหกรวมกันเป็นเจ็ด
เริ่มแล้วนะคะ หกบวกกันเป็นเจ็ดนะคะ
โอเค
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สามสี่
สาม สี่ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ดพี่อยู่ที่สิบสี
เจ็ด
ว้าว
่
น้องตะวันเห็น ห้ากับห้ารวมกันเป็น
สิบ
เออสิบเหรอ
ค่ะ
หก
หนึ่งสองสามสี่
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า สิบ
โอ้โห อยู่สามสิบสองนะ ต่อไปรอบพี่มิว ปึ้ง
หก
หก
ห้ากับหนึ่งรวมกันเป็น
เป็น
หก
หก
อืม
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้า
หกสำรวจฟอสซิลหยุดหนึ่งตาโอ้
ว้าว
เดินจับ
เดินกลับจาก
หนูจะชนะเลย
เอออ่ะน้องทอยแต่น้องทอยเนี่ย
หกบวกสี่
เป็นสิบ
สิบ สามสี่ห้าหก
เจ็ด แปด เก้า สิบเฮ้ย น้องได้อะไรพี่มิวมาดูสิ
ลม ลมพายุพัดกลับไปอยู่ที่สามสิบสอง
จิ้ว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  พัดกิ่งเลย
โอ้ยหนูจะแพ้ไหมเนี่ย
ในเมื่อพี่มิวถูกสำรวจฟอสซิลหยุดพักหนึ่งตาตะวันจะได้ทอยอีกครั้ง
อ่า เริ่มเลย
หกบวกสี่
ได้สิบ
สิบอ่าเดินต่อ
เออเราจะเดิน
ฝั่งนี้ค่ะ
อ้าว เมื่อกี้นี้ก็ได้สิบสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ลมพายุพัดกระโชก
หมุนจิ้ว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 กลับไปสามสิบสอง
ตาพี่มิวก่อนดูก่อน แล้วแต่ตา
อืมตาพี่มิวแล้วค่ะ
พี่มิวอยู่ไกลหนูก็ชนะนะสิ
อืม
สาม
พี่มิวได้สาม
สอง
สองสาม
ตาหนูบ้าง คราวนี้หนูจะต้องมีแล้ว หนูจะต้องชนะไหม
จะต้องให้ได้มากกว่าสิบ
สามกับสาม
เป็นหก
หนึ่ง
สองสามสี่
ห้าหก
ว้าว
ใกล้จะชนะแล้ว
ตาพี่มิวแล้วพี่มิวได้เท่าไหร่
ห้
ห้าบวกสอง
เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
เจ็ด หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
พี่มิวตามน้องตะวันมาแล้ว
ไว้
อ่ะ
ปิ้ง
หนึ่งบวกห้า
ได้หกค่ะ
ใครสิบโอ้ยอันนี้ออกไปตรงไหน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกสี่หก
สี่สิบสี่
ว้าวต่อไปครับพี่มิวปึ้ง
สี่
สามกับ
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นสี่
พี่มิวจะ
สองสาม
สี่เกือบเกือบ
เกือบไปแล้ว ปิ้ง
สองกับสอง
สี่
สี่
ว้าวน้องตะวันใกล้จะชนะแล้ว ตาพี่มิวบ้าง
สามบวกหนึ่ง
เป็นสี่
หนึ่งสองสามสี่
ตาน้องตะวัน ตะวันทอยได้อะไร หนึ่งกับหนึ่งเป็น สอง เดินไปสองตา หนึ่ง สองเย้ น้องชนะแล้วรับไข่หนึ่งใบเหรอ
ไปฟัก
เอาไปฟัก ว้าว
จะมาฟักที่ของมัน จะเอามาฟัก พี่มิวแพ้แล้ว
เริ่มใหม่ไหม
เอาอีกสนุก แล้วไหมแล้วไหม เพื่อนกดติดตามช่องของน้องตะวันปั่นยิ้มนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตะวันปั่นยิ้มนะคะบ๊ายบาย
ว้าว ไข่ไดโนซุปเปอร์จัมโบ้ทำเล่นได้หลายแบบ ว้าว
คราวนี้จะหมุนแบบนี้
โอ้
เข้าปากไปแล้ว
<laughs>